คำขวัญประจำจังหวัดสงขลา นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป๋า ศูนย์การค้าแดนใต้ ความหมายและที่มา นกน้ำเพลินตา สงขลาเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ โดยเฉพาะทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของนกน้ำนานาชนิด ทั้งนกประจำถิ่นและนกอพยพจากต่างแดน ที่มารวมกันที่เดียว สมิหลาเพลินใจ หาดสมิหลา เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลา มีหาดทรายขาวละเอียด น้ำทะเลสีฟ้า และรูปปั้นนางเงือกทองอันโด่งดัง เมืองใหญ่สองทะเล คำนี้หมายถึงลักษณะทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดสงขลาที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร เพราะมีอาณาเขตติดกับทะเลถึงสองด้าน คือทะเลอ่าวไทยและทะเลสาบสงขลา เสน่ห์สะพานป๋า คำว่า สะพานป๋า หมายถึง สะพานติณสูลานนท์ ที่ตั้งชื่อตามพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตนายกรัฐมนตรีและประธานองคมนตรี ซึ่งเป็นชาวสงขลาโดยกำเนิด ศูนย์การค้าแดนใต้ หมายถึงบทบาทของจังหวัดสงขลา โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่ ที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการค้า การศึกษา และการคมนาคมของภาคใต้ ดังนั้นคำขวัญของจังหวัดสงขลา จึงสะท้อนทั้งความงดงามของธรรมชาติ ความสำคัญทางเศรษฐกิจ เมืองใหญ่สองทะเล แหล่งชีวิตและอารยธรรมแห่งแดนใต้ ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณ